คำว่ารัก แท้จริงไม่มีละลาย ยามไม่สบายความรักก็คอยดูแล
เป็นคุณหรือเปล่าที่รอคอยใครสักคนจะมอบรักให้คุณอย่างจริงใจ
เสียงสันติร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้ ขอนำคุณผ่านประตูเวลามาค้นหาความรักด้วยกัน ในรายการด้วยรัก
แม้จะนานเพียงไหน แต่ในใจยังรักเสมอ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการด้วยรักนะคะอยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังเป็นประจำครึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะคะผ่านทางสถานีวิทยุแห่งนี้แล้วก็ช่วงเวลาเดียวกันนี้ค่ะด้วยดิฉันอัมพาพรปัญญาลาภสกุลผู้ดำเนินรายการพร้อมกับคุณราชิตนำพาผู้ควบคุมเสียงนะคะแล้วก็ทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ผู้สร้างสรรค์แล้วก็ผลิตรายการด้วยรักนั่นเองค่ะวันนี้ไม่รู้ว่าคุณผู้ฟังกำลังโกรธใครอยู่หรือเปล่านะคะหรือว่าผิดใจกับใครบ้างหรือไม่ <laughs> แน่นอนนะคะการเป็นมนุษย์ย่อมรู้จักคำว่าโกรธแต่ว่าเขาบอกว่าโกรธได้แต่อย่าทำบาปแต่บางครั้งเมื่อเกิดความไม่ยุติธรรมกับสิ่งที่เราทำไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตหรือหน้าที่การงานที่เราทำอยู่นะคะเกิดความลำเอียง บางครั้งทำให้เราท้อใจได้แต่อย่าลืมนะคะว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้เที่ยงธรรมเสมออย่าเพิ่งท้อใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันต่อนั้นเรามาเริ่มต้นกันด้วยงานเพลงนี้กันก่อนนะคะบอกว่าเราพึ่งพาพระองค์ค่ะ
เรา พึ่งพาพระองค์ พระองค์ทรงเป็น ทุกสิ่ง ที่ใจเราต้องการ เรา เชื่อในพระองค์ พระองค์บันดาลทุกสิ่ง ที่เกินความเข้าใจ ของเรา เรานมัสการองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำเรานมัสการองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์ เรา พึ่งพาพระองค์ พระองค์ทรงเป็น ทุกสิ่ง ที่ใจเราต้องการ เรา เชื่อในพระองค์ พระองค์บันดาลทุกสิ่ง ที่เกินความเข้าใจ ของเรา เรานมัสการองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำ เรานมัสการองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์ เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำ เรานมัสการองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์
คุณผู้ฟังคะเมื่อตอนที่แล้วนะคะเราได้พูดถึงการทรงเรียกของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงใช้โมเสสในการที่ออกไปกู้ชนชาติอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์นะคะเรามาดูกันว่าโมเสสกับอาโรนพี่ชายของเขาจะทำได้หรือเปล่าแต่ไม่ใช่เพราะความสามารถของเขานะคะแต่ด้วยการทรงนำที่มาจากพระเจ้าเมื่อโมเสสและก็อาโรนได้ชี้แจงกับคนอิสราเอลแล้วเขาก็ได้เข้าเฝ้าฟาโรห์กษัตริย์ของประเทศอียิปต์เขาก็ได้กราบทูลฟาโรห์ว่าพระเจ้าของคนอิสราเอลตรัสดังนี้ว่าจงให้ประชากรของเราได้เดินทางไปในถิ่นทุรกันดารสัก3วันเพื่อเขาจะได้ทำการเลี้ยงนมัสการพระเจ้าฝ่ายฟาโรห์นะคะทรงกริ้วเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะก็ตอบไปว่าโมเสสและอาโรนเอ๋ยเจ้าจะให้ประชาชนละทิ้งงานของเขาได้ยังไงจงกลับไปรับภาระตามหน้าที่ของเจ้าและละทิ้งประชาชนของเจ้าไว้เพราะเรารู้ดีว่าทำไมคนอิสราเอลจึงบอกว่าอยากจะไปในถิ่นทุรกันดารนั้นเพราะเขาไม่อยากทำงานดังนั้นเราจะเพิ่มงานให้กับเขาหนักยิ่งขึ้นไปอีก ช่วงเวลานั้นนะคะฟาโรห์ได้มอบหมายให้คนอิสราเอลทำอิฐซึ่งทำจากดินเหนียวมาผสมกับฟางข้าวและอียิปต์ได้จัดเตรียมฟางข้าวให้กับคนอิสราเอลเพื่อทำอิฐแต่เดี๋ยวนี้นะคะฟาโรห์รับสั่งว่า จงให้คนอิสราเอลทำอิฐให้ได้มากกว่าเดิมนะคะแต่ให้เขาจัดหาฟางข้าวเอง และแน่นอนค่ะคนอิสราเอลต้องเหนื่อยเพิ่มมากขึ้นหลายเท่าเลยทีเดียวนะคะจนพวกเขาเกือบจะทนไม่ได้เพราะเขาไม่รู้ว่าจะหาฟางข้าวแล้วก็ทำอิฐให้ได้มากเหมือนเมื่อก่อนนั้นได้อย่างไร ดังนั้นชาวอิสราเอลจึงโกรธโมเสสและก็อาโรนมากว่าพวกเขาเนี่ยคิดว่าทั้งโมเสสและอาโรนเนี่ยจะทำให้เขาได้รับอิสรภาพแต่กลับทำให้พวกเขานั้นได้รับความทุกข์ทรมานมากขึ้นกว่าเดิม โมเสสจึงร้องทูลต่อพระเจ้าและพระเจ้าตรัสต่อโมเสสว่าจงกลับไปหาฟาโรห์อีกครั้งหนึ่งและสำแดงหมายสำคัญที่เราจะให้แก่เจ้าแล้วฟาโรห์จึงได้พูดเยาะเย้ยว่า พระเจ้าคือผู้ใดทำไมเราต้องเชื่อฟังคำของพระองค์ดังนั้นอาโรนจึงโยนไม้เท้าลงที่พื้นและไม้เท้านั้นก็กลายเป็นงูฟาโรห์ทรงเรียกนักมายากลมาเพื่อที่เขาจะโยนไม้เท้าลงที่พื้นและไม้เท้าของเขาก็ได้กลายเป็นงูเช่นกันแต่ไม้เท้าของอาโรนกลืนไม้เท้าของพวกเขาเสียหมด แต่ถึงกระนั้นฟาโรห์ก็ยังไม่อนุญาตให้คนอิสราเอลออกไปนมัสการพระเจ้าในถิ่นทุรกันดารนะคะในพระธรรมสดุดีบทที่140ข้อที่12กล่าวไว้ว่า ข้าพเจ้าทราบว่าพระเจ้าทรงกระทำความเที่ยงธรรมให้แก่ผู้ที่ทุกข์ยากและทรงจัดความยุติธรรมให้แก่คนที่ขาดสนพระเจ้าทรงตรัสว่าฟาโรห์มีจิตใจที่แข็งกระด้าง และปฏิเสธที่จะฟังเสียงของพระเจ้าพระเจ้าสั่งให้โมเสสและอาโรนไปเฝ้าฟาโรห์ในเช้ามืดยืนคอยเขาอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำเอาไม้เท้าไปด้วยเมื่อฟาโรห์มาถึงก็ให้แกว่งไม้เท้าเหนือแม่น้ำของประเทศอียิปต์ โมเสสและอาโรนก็ได้ทำตามพระดำรัสของพระเจ้าเมื่ออาโรนฟาดไม้เท้าลงในแม่น้ำแม่น้ำก็กลายเป็นเลือดปลาที่อยู่ในน้ำก็ตายและเน่าเหม็น7วันผ่านไปค่ะหลังจากที่พระเจ้าทรงให้น้ำกลายเป็นเลือดฟาโรห์ก็ไม่ได้กลับใจที่จะรับเชื่อพระเจ้าหลังจากนั้นพระเจ้าบันดาลให้มีกบจำนวนมากมายมหาศาลนะคะกระจายอยู่ทั่วแผ่นดินของอียิปต์ทั้งในบ้านและที่ต่างๆฟาโรห์ก็ยังมีใจที่แข็งกระด้างเหมือนเดิมค่ะหลังจากนั้นอาโรนก็ใช้ไม้เท้าตีบนแผ่นดินอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกครั้งที่เขาตีก็จะมีฝุ่นฝุ่นนั้นก็กลายเป็นตัวริ้นนะคะซึ่งริ้นนั้นก็พากันมาตอมนุษย์และก็สัตว์หลังจากนั้นพระเจ้าก็ได้ส่งฝูงเหลือบมาสู่แผ่นดินอียิปต์ซึ่งเหลือบได้เข้าทั้งในบ้านและกระจายเต็มท้องฟ้าแต่ในบ้านของคนอิสราเอลไม่มีฝูงเหลือบและฝูงริ้นอาศัยอยู่เลยหลังจากนั้นพระเจ้าก็ส่งให้ฝูงสัตว์ต่างๆของคนอียิปต์เป็นโรคระบาดอย่างรุนแรงทั้งฝูงม้าฝูงอูฐและแกะรวมไปถึงฝูงโค และสัตว์เหล่านั้นได้ตายไปนับแสนตัวเลยทีเดียว แต่ฝูงสัตว์ของคนอิสราเอลกลับไม่เป็นอะไรเลย หลังจากนั้นอาโรนและโมเสสก็ได้นำเขม่าจากเตาไฟนะคะโยนขึ้นไปบนท้องฟ้า ทันใดนั้นเขม่าก็ทำให้เกิดฝีแตกขึ้นมาลามไปทั่วทั้งคนและสัตว์นะคะ ก็มีพายุลูกเห็บตกหนักอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในแผ่นดินอียิปต์ แต่ฟาโรห์ก็ยังไม่อนุญาตให้คนอิสราเอลออกไปนมัสการพระเจ้าของพวกเขา หลังจากนั้นก็เกิดภัยพิบัติจากพายุลูกเห็บนะคะ แล้วก็มีพายุซึ่งพัดมาจากทิศตะวันออก ซึ่งพายุนี้ได้หอบเอาตั๊กแตนมาด้วย ฝูงตั๊กแตนได้กระจายไปทั่วแผ่นดินอียิปต์และกัดกินพืชนะคะของชาวอียิปต์นะคะ คลุมพื้นที่แผ่นดินจนมืดไปหมด เป็นเวลา3วัน คนอียิปต์จึงไม่สามารถที่จะมองเห็นดวงดาวดวงตะวันและพระจันทร์ได้ ฟาโรห์จึงตรัสนะคะ จึงตรัสเสียงแบบเสียงดังมากเลยทีเดียว ตรัสกับโมเสสว่าออกไปให้พ้นจากสายตาของข้า และอย่าให้ข้าเห็นหน้าของเจ้าอีก โมเสสจึงตรัสตอบฟาโรห์ว่าข้าพเจ้าจะกระทำตามคำบัญชาของท่าน สุดท้ายโมเสสและอาโรนก็สามารถช่วยชนชาติอิสราเอลให้พ้นจากความเป็นทาสของคนอียิปต์ได้ ด้วยการทรงนำของพระเจ้าค่ะ
ทูตสวรรค์จะก้มกราบลง แทบพระบาท หน้าพระบัลลังก์ ดาวบนฟ้าที่มีมากมาย ยังต้องโห่ร้อง โมทนา เมื่อข้ายกชูพระเกียรติพระองค์ เมื่อข้ายกย่องประกาศพระนาม เมื่อข้าร้องสรรเสริญจอมราชา เมื่อข้าร้องสรรเสริญว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ ข้าได้ยิน ทั่วจักรวาลนี้ ก็เปล่งเสียงถวาย ทุกๆสิ่งจะร่วมกันน้อมบูชา นมัสการพระองค์ ให้ภูเขาจะเคลื่อนสะเทือน เมื่อร้องเทิดทูน องค์พระผู้ไทย ให้พระนามสรรเสริญกระจาย จนโลกสั่นไหว ต่อพระสิริ เมื่อข้ายกชูพระเกียรติพระองค์ เมื่อข้ายกย่องประกาศพระนาม เมื่อข้าร้องสรรเสริญจอมราชา เมื่อข้าร้องสรรเสริญว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ ข้าได้ยิน ทั่วจักรวาลนี้ ก็เปล่งเสียงถวาย ทุกสิ่งจะร่วมกันน้อมบูชา เมื่อข้าร้องสรรเสริญจอมราชา เมื่อข้าร้องสรรเสริญว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ ข้าได้ยิน ทั่วจักรวาลนี้ ก็เปล่งเสียงถวาย ทุกสิ่งจะร่วมกันน้อมบูชา นมัสการพระองค์ เป็นเวลาที่บริสุทธิ์เมื่อข้าเทิดทูน พระนามพระองค์ เป็นเวลาที่ข้าเติมเต็มทั้งจิตวิญญาณ ด้วยความรัก เมื่อข้าร้องสรรเสริญจอมราชา เมื่อข้าร้องสรรเสริญว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ เมื่อข้าร้องสรรเสริญจอมราชา เมื่อข้าร้องสรรเสริญว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ นมัสการพระองค์ นมัสการพระองค์
คุณผู้ฟังคะการที่เราให้พระเจ้านำเราการที่เราเดินในทางของพระเจ้าแม้ว่าเราต้องผ่านอะไรมากมายแต่สุดท้ายพระเจ้าก็ช่วยให้เราพ้นจากสิ่งชั่วร้ายให้พ้นจากเหตุการณ์ร้ายๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราเราจะเห็นได้ว่าไม่ง่ายเลยนะคะกว่าที่โมเสสและก็อาโรนจะนำชนชาติอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์ได้แต่ด้วยความซื่อสัตย์ด้วยการเชื่อฟังพระเจ้าและด้วยความรักที่มีต่อพี่น้องอิสราเอลนะคะเขาทั้งสองจึงสามารถที่จะนำ อิสรภาพให้กับพี่น้องชนชาติอิสราเอลกลับมาอีกครั้งหนึ่งโดยการทรงนำของพระเจ้า ฟังเรื่องราวในวันนี้แล้วก็ทำให้เราต้องอดทนมากยิ่งขึ้นในการรอคอยเวลาของพระเจ้านะคะและเราจะได้เห็นว่าการที่เราไม่เชื่อฟังหรือการมีใจที่แข็งกระด้างกับพระเจ้าเราต้องเจอกับอะไรบ้างคุณผู้ฟังคะพระเจ้าทรงความเที่ยงธรรมอยู่เสมอนะคะไม่ว่าอดีตการปัจจุบันและรวมไปถึงอนาคตที่เราไม่ร่วงรู้ด้วยนะคะให้เรายืนหยัดและก็ยึดมั่นในทางของพระเจ้าและพระเจ้าจะทรงอยู่กับเราเสมอนะคะและสำหรับคุณผู้ฟังที่อยากจะศึกษาบทเรียนทางไปรษณีย์นะคะก็อย่าลืมกันแล้วกันนะคะเขียนชื่อที่อยู่ให้ชัดเจนด้วยส่งมายังรายการด้วยรักตู้ปน131ปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000นะคะเมื่อทางทีมงานได้รับจดหมายของคุณเรียบร้อยแล้วเราก็จะจัดส่งบทเรียนให้คุณถึงบ้านโดยคุณไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะโทรศัพท์พูดคุยกับเราก็ได้นะคะกับหมายเลขโทรศัพท์เบอร์เดิมค่ะ 053 260 627 ค่ะมองดูเวลาสำหรับรายการด้วยรักเวลาหมดแล้วนะคะพบกันใหม่คราวหน้ากับรายการด้วยรักพร้อมกับดิฉันอัมพาพรนะคะแล้วก็คุณราชิตนำพาและทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอให้เราถ่อมใจกับพระเจ้าให้พระเจ้าทรงใช้เราในภารกิจการรับใช้งานของพระเจ้าตามของประทานที่เรามีอยู่และพระเจ้าจะทรงอวยพระพรท่านและทุกคนในครอบครัวด้วยเช่นกันนะคะลากันไปก่อนค่ะขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีค่ะ
อยากขอให้ฟังเสียงคนที่พูดตรงออกจากใจ มีฉันอีกคนที่เชื่อพระเยซูตลอดไป สิ่งที่บอกไปในวันนี้มันจะจริงสักแค่ไหนพระองค์ก็รู้ รักด้วยชีวิตรักด้วยสุดใจฉันพูดคำไหนก็เป็นคำนั้นไม่ว่าวันนี้ไม่ว่าวันไหนหัวใจของฉันทั้งหมดมีไว้ให้พระองค์ ถึงแม้ว่าคนมากมายจะเลิกราจะเปลี่ยนไป แต่ฉันจะยังมั่นคงในพระองค์ไม่หวั่นไหว สิ่งที่บอกไปในวันนี้ มันจะจริงสักแค่ไหนพระองค์ก็รู้ รักด้วยชีวิตรักด้วยสุดใจฉันพูดคำไหนก็เป็นคำนั้นไม่ว่าวันนี้ไม่ว่าวันไหนหัวใจของฉันทั้งหมดมีไว้ให้พระองค์ สิ่งที่บอกไปในวันนี้มันจะจริงสักแค่ไหนพระองค์ก็รู้ รักด้วยชีวิตรักด้วยสุดใจฉันพูดคำไหนก็เป็นคำนั้นไม่ว่าวันนี้ไม่ว่าวันไหนหัวใจของฉันทั้งหมดมีไว้รักด้วยชีวิตรักด้วยสุดใจฉันพูดคำไหนก็เป็นคำนั้นไม่ว่าวันนี้ไม่ว่าวันไหนหัวใจของฉัน ทั้งหมดมีไว้รักด้วยชีวิตรักด้วยสุดใจฉันพูดคำไหนก็เป็นคำนั้นไม่ว่าวันนี้ไม่ว่าวันไหนหัวใจของฉันทั้งหมดมีไว้ให้พระองค์
โอ๊ยแบบนี้ก็แย่สิ ถามใครก็ตอบไม่ได้เลยอ่ะ
ไหนๆถามอะไรถามฉันก็ได้นะ
เนี่ยถ้าตอบได้ช่วยตอบฉันทีสิว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไร อยู่ไปทำไม แล้วตายแล้วจะไปที่ไหนอ่ะ
ปัญหาแบบนี้ไม่ต้องหนักใจหรอกแค่สมัครเรียนบทเรียนพระคัมภีร์ทางไปรษณีย์ชุดคำถามที่มีคำตอบกับเสียงสันติเธอก็ตอบคำถามนี้ได้
จริงเหรอ แล้วทำยังไงฉันถึงจะได้เรียนล่ะ
ส่งจดหมายสมัครเรียนฟรีได้ที่เสียงสันติตู้ไปรษณีย์131ปนจ.เชียงใหม่50000เสียงสันติตู้ไปรษณีย์131ปนจ.เชียงใหม่50000โทรศัพท์260627 260627ยังไงก็รีบติดต่อไปนะ
อืมจ้าจ้าฉันจะรีบสมัครวันนี้เลย